โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะมาทำอะไรนะครับ ก็ อี พี นี้เราจะมา ทำอะไรดี เรามาทำ ที่เก็บของกันดีกว่าครับนะ สังเกตว่าเลเวลผมเจ็ดสิบสี่นะครับ มาจากไหนนี่ครับ นี่ดู Emerald แล้วนะฮะ Emerald เต็มเลยนะครับผม ผมไปแลกของกับชาวบ้านมาครับ อ่า แลกของโดยการ อ่า ขุดถ่านแล้วก็ ผมไปเพิ่มอาชีพชาวบ้านมานะ เดี๋ยวเราว่ากันไปเลย โอเค นี่ผมไปเพิ่มอาชีพชาวบ้านมา แล้วก็รีบ้านตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ร่องโกเลมเกิดมาใหม่นะครับนะ นี่ผมก็ได้อัพมันแบบเพชรทุกตัวเลยนะ คือแบบเพชรกับทุกตัวเลยนะ เออ นี่ เพราะว่าอะไร ผมอยากได้ดาบครับเนี่ย แล้วก็เป็นดาบจากน็อกแบ็กอะไรเงี้ยเสียดายมากเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพไปเรื่อยๆครับ โอเค โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรหรอ วันนี้จะมาทำห้องเก็บของครับผม เพราะว่าอะไรถึงทำ เพราะห้องเก็บบ้านเราเต็มครับ กล่องมันเต็มบ้านเลยนะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้แหละ ไม่ใช้เบียร์ค่อนขุดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคครับ วางล็อกก่อนนะ วางเหล็กไปก่อนครับ เพราะว่าเราใช้แต่เหล็กนะ เพราะว่า อ่า ฟาร์มเหล็กผมได้เปิด เอฟ เค ไว้ มันก็ได้เหล็กมาเยอะแบบเยอะมากๆนะครับ แต่ไม่น่าจะพอนะ โอเค วางไปก่อนครับ โอเค อ่า อีกห้าสิบเอ็ดบล็อกไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ เพราะว่า ผมได้ไป อ่า เก็บจากฟาร์มนู้นมาแล้วนะ แต่ยังเก็บไม่หมดนะครับ เดี๋ยวอีกครึ่งชุดนี่แหละมั้ง นะ อีกประมาณสามสิบสอง อ่า สามสิบสองชิ้นนะครับ อีกสามสิบสองก้อนนะนะ โอเค ท่านผู้ชมพอพอดีครับ อ่า โอเค อ่ะโอเค เราจะใช้เหล็กล้วนนะครับ เพราะว่า เราใช้เหล็กล้วนเพราะว่าเรา จะประหยัดพวกแร่นี้นะครับ แร่เพชรเนี่ยมันก็มีเยอะแล้วนะ เออ โอเค เพราะเราจะประหยัดแร่นะครับ เดี๋ยวขอเอ็นพอหน่อยนิดนึงแล้วกัน สี่สิบเนี่ยพอแล้วครับ วาร์ปเร็วดีนะ น่าจะได้ทำฟาร์ม Enderman หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ ขอสถานะ H H สอง โอเคนะ มา ฮึบมายัง H สอง โอเค เอ่อ เอาตรงไหนดี ตรงนี้เลยหรือเปล่าครับ ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ นี่ตรงนี้เอาตรงนี้ไหม เอ่อ เอาตรงนี้นะ โอเค ทางลงลึกเท่าไหร่ สามบล็อกแล้วกันนะครับ อือฮึ เอาอย่างนี้เลยไหม โอเค เดี๋ยวขอขุดให้มันโล่งๆดีกว่าครับนะ เอาโล่งๆไปก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยน pickaxe ดีกว่าครับ ใช้เป็น silk touch ดีกว่านะ เพราะ จะได้อ่าได้ stone ธรรมดาด้วยนะ เพราะผม อ่ายังไม่อยากได้ cobblestone นะครับ เพราะว่า แล้ว cobblestone เนี่ยมัน ใช้ตกแต่งไม่สวยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอใช้เป็นอันนี้ดีกว่านะ โอเค รัวเหมือนกันแหละ รัวด้วยนะครับ รัวมากๆเลยนะ ใช้สถานะเฮดเนี่ย ชอบจริงเบียคอนเนี่ย อือฮึเอาเท่านี้ไหม หรือจะเอาลบลงลึกไปกว่านี้อีกสักบล็อกหนึ่ง อ่าเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เอายาวอย่างเงี้ยนะ ขุดเลย เมื่อไหร่ท่านผู้ชม เดี๋ยวทอดกันดีกว่านะ อ่าอาจจะพูดไม่ฟังผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับเพราะ เป็นหวัดครับหวัดขึ้นจมูกอีกแล้วนะ ตอนอัดคลิปไม่มีอาการหวัดเลยนะพอตอนตอนยังไม่อัดคลิปอะ สบายมากครับยังไม่อัดคลิปเนี่ยพออัดคลิปแล้วแบบ หวัดขึ้นจมูกเลยนะครับโอเค เดี๋ยวน้ำมันจะเกิดไหมเนี่ย หลังจาก อี พี ก่อนที่เราได้ไปเอ่อเอาอะไรนะเอาปีกมานะครับ ผมก็ได้ทดลองใช้ปีกแล้วผมบอกว่าโอ้ดีมากๆครับปีกเนี่ย บินแบบสุดยอดเลยครับสนุกมากนะเวลาบินเนี่ย โอเค ผมก็ได้ใช้มันบินไปแลกของกับชาวบ้านนี่แหละครับไม่ได้ใช้ไปไหนไกลเลยนะ โอเค นี่จะเอายาวเท่าไหร่ดี หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเอาเอาสักสิบแล้วกันนะครับ โอเค ได้มาสิบแล้ว อือฮึ อาจจะตัดเป็นสอง อี พี นะครับ เพราะว่า อี พี เดียวน่าจะไม่เสร็จนะ เออครับ อืม กบลาวาก่อนครับ ขอกบลาวาก่อนนะ ไม่เป็นไร ขุดก่อนก็ได้ เราขุดไม่ค่อยลึกเลยครับ มันเลยเจอดินเจออะไรนี่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ โอเค อ่า นี้ก็สิบใช่ไหม อันนี้ก็ฝั่งสิบเหมือนกัน สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค อ๋อขุดรัวๆเลย เอาถึงตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอนับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เอายี่สิบพอครับ นะ จะได้ไม่ต้องกว้างเกินไป โอ้ย หวัดขึ้นจมูก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค โอเค อาจจะไม่พูดเยอะนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้จะพูดยังไง ผมเป็นหวัดแล้วผมก็ ไม่รู้คิดคำพูดไม่ออกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพูดไปเรื่อยๆกันครับ โอเค อึบ อ่าฮะ อึบ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวขอ เอา เอาหิมะวางไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นหลุมนะครับ นะ โอเค แต่แค่ตรงนี้สินะที่มันเป็นลาวา ตกใจเหมือนว่าปีแอกแตกแล้วนะครับ เออโอ้ โอเค อืมฮึ โอ้ย เกือบลงไปแล้วเรา โดนเกือบโดนย่างสุดแล้ว อือฮึ กาเวลนี่เยอะมากเลยนะครับ โอเค เราพอแค่นี้เพราะว่ากบไปมันก็น่าจะกบไม่หมดอยู่แล้วนะครับ นะ อือฮึ เดี๋ยวเรารีบดีกว่าครับนะ ก็อันนี้ก็ผ่านมาหลายนาทีแล้วนะ ผมไม่อยากให้คลิปนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะ เยอะไปก็ไม่มีคนดูครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคนดูเหมือนเดิมนะ เฮ้ย ท้อครับ ถามว่าท้อไม่ท้อครับ แต่ก็ทำ นะครับ แต่ก็ทำครับ ท้อไม่ท้อแต่ก็ทำนะ เออ ปึ๊บ โอ้โห ตั้งเยอะเลย อีกเยอะมากเลยครับเนี่ย แต่ขุดรัวจริงๆครับ เบียร์คอน เบียร์คอน โอเค เราก็ได้ห้องโล่งๆห้องนึงนะ เดี๋ยว เราเคลียร์ชั้นสองก่อนดีกว่าครับ เอ่อ ไปถึงสูงกว่านี้อีกสองบล็อกนะ ใช่ครับ แต่ชั้นสอง ไม่ใช่ชั้นสอง เออ เออช่างมันเถอะ <laughs> ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ สูงขึ้นไปอีกสองบล็อก เออ สองบล็อกกับบล็อกเดียววะ บล็อกเดียวนะ สองดิ เออ โอเค เออเราเคลียร์ชั้นนี้เสร็จ เดี๋ยวเราก็พอแล้วครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินแล้วก็จะตัดต่อยากแล้วก็อัปโหลดยากนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปทำต่ออีกแป๊บนึงแล้วก็มาเจอกันครับ โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ